สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNeko Hobby กันนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว GunPla RG ジオングนะครับ ตัวนี้ก็หลักๆเลยนะฮะ เน้นประกอบดิบฮะ แล้วก็มีทำสีเพิ่มเติมในบางจุดนะครับ แต่จริงว่ามันก็ไม่ได้บางจุดสักเท่าไหร่นะ ก็คือเกือบเยอะเหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละส่วนครับ แล้วก็ตรงไหนที่ทำสีเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยกันนะครับ มาเริ่มที่ส่วนหัวกันนะครับ ที่ส่วนหัวเนี่ยก็จะมีทำสีอยู่นะครับ ก็คือตรงเขานะครับ แล้วก็ตรงกระหม่อมด้านในตรงนี้นะครับ เป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีตรงปากด้วย ตรงปากตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นสอง สองสีนะครับ ก็จะมีสีทองอ่อนๆกับสีทองเข้มนิดนึงนะครับ แต่ว่าเข้มไปทางแบบ ดำนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงเขาเนี่ยผมอะลองทำแบบว่าเป็นสองเฉดนะ ก็คือตรงต้นเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ ไม่แน่ใจว่าแสงมันจะมองเห็นหรือเปล่านะเนี่ย มันจะออกเป็นสีส้มนิดนึงครับ แล้วก็ที่ปลายอ่ะนะครับ ที่ปลายก็จะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงที่เขาให้มาเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีแดงตรงนี้ที่ว่าเป็นใบหูนะครับ ซึ่งผมก็เอ๊ะอยากได้อะไรที่แบบ แปลกขึ้นอีกนิดนึงอ่ะอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยเออทำเป็นสีแบบนี้มานะฮะ แล้วก็ ไอ้ตรงเขาเนี่ยระวังนิดนึงครับ มันค่อนข้างที่จะตอนเสียบอ่ะมันมันก็แน่นอยู่อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันเขาอ่ะมันเออมันบางอ่ะเนอะเขา RG มันค่อนข้างที่จะบางครับ แล้วก็มันยาวด้วย เวลาเสียบก็ค่อยๆดันเข้าไปนะฮะ อย่าไปฝืนมากนะครับ กลัวว่ามันจะหักนะครับ ส่วนจุดอื่นๆนะฮะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับ อันนี้ก็จะติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สติกเกอร์ที่เขาให้มานะฮะ แล้วก็ ลูกเล่นของมันนะครับ สามารถขยับตรงตาของมันได้นะครับ ก็คือขยับซ้ายขยับขวาอะไรได้นะครับ แต่ถ้าต้องการขยับไปข้างบนเนี่ย มันจะเหนื่อยนิดนึง คือเราต้องถอดชิ้นส่วน part ขึ้นมาก่อนเนี่ย ถอดส่วนส่วนหัวออกมา แล้วก็เปิดกระหม่อมออกมา แล้วก็ปรับให้มันขึ้นไป ถัดมาตรง body อันนี้ก็รู้สึกจะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็จะมีตัดเส้นบ้างนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ที่เขาให้มานะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นเดิมๆหมดเลย สีโทนน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นสองเฉดนะครับ เนี่ยเป็นสีน้ำเงินแบบคล้ายๆชุดนาวีของทหารเรือนะครับ แล้วก็อีกโทนหนึ่งก็จะออกเป็นสีน้ำเงินแบบม่วงๆอ่อนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ สีเทาที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสองเฉดเช่นเดียวกันครับ เนี่ยจะมีแบบสว่างนิดนึงแล้วก็ทึบอีกนิดนึงนะครับ พอประกอบเป็นหุ่นแล้วเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างเรื่องของเฉดสีมากขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีตัดเส้นตัดเส้นตรงนี้ผมตัดเป็นสีขาวมั้งอ่าเนี่ยตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ คือตอนแรกอ่ะก็อยากจะทำชิ้นส่วน part นี้เนี่ยที่ว่าเป็นสีดำตอนแรกอยากจะทำเป็นสี สีเงินสีทองให้มันดูสว่างมากกว่านี้ มันจะได้ดูแบบเออเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำนะฮะ ส่วนจุดขยับตรงนี้เนี่ยต้อง ต้องดูคู่มือ <laughs> ต้องแนะนำว่าต้องดูคู่มือก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจุดขยับของมันเนี่ยมันหลากหลายนะฮะผมก็ยังไม่ได้ลองขยับอะไรมากมาย แต่ว่าตอนที่ประกอบเนี่ยก็ลองลองนิดลองหน่อยแล้วแหละนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเวลาโค้งมาข้างหน้าบางอ่านเนี่ยพอโค้งมาข้างหน้าปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะดันออกมาตรงเนี้ยดันออกมาด้วยนะครับ แล้วพอโค้งไปด้านหลังปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยับไปด้านนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เก็บอ่าพอเราเก็บปุ๊บเราก็ค่อยพับเก็บแบบนี้ได้เนี่ยแบบนี้เก็บได้ อันนี้เนี่ยมันดันไม่ได้แล้ว เพราะนั้นเราต้องโค้งเก็บมากกว่านี้อ่ามันถึงจะเก็บได้ครับนะฮะเนี่ยถ้าเราไปดันแบบนี้แล้วเรากดเก็บตรงนี้เนี่ยมัน มันน่าจะหักได้นะ เพราะว่ามันกดไม่ได้ อย่าไปฝืนนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะขยับต้องขยับที่เอวครับเนี่ยขยับที่เอวนะฮะโอเค อันนี้ก็เก็บครับ ส่วนที่คอนะครับ ที่คอตรงนี้ก็เนี่ยใส่แบบนี้เนี่ยมันก็โยกโยกแบบนี้ได้ก้มนะฮะก้มประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแบบปรับขึ้นมาข้างหน้าได้ อันนี้ก็เนี่ยได้ระดับหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ ชิ้นถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนหัวไหล่นะครับ อันนี้ก็จะเดิมๆนะครับ เพิ่มเติมก็คือมีตัดเส้นสีดำเล็กน้อยนะครับเนี่ยฮะตรงขอบตรงนี้นะครับ ส่วนสติกเกอร์ที่ใช้ติดเอาเนี่ยนะครับ ถ้าเราติดดีๆเนี่ยมันก็จะเลยขอบมาเล็กน้อยเท่านั้นเองตรงนี้นะครับเนี่ยมีเลยมาบ้างนะครับ ผมก็ใช้มีดอาร์คไนท์เนี่ยใบมีดต้องคมเล็กน้อยนะฮะเพื่อปาดส่วนที่เกินออกมาเนี่ย เก็บงานตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเนียบมากขึ้นนะครับ ส่วนจุดขยับตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าอ่ะอันนี้ขยับได้แน่นอนตรงบานพับตรงนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกตรงนี้น่าจะขยับได้ด้วยนี่ฮะอ่าเนี่ยตรงนี้ขยับได้นะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าจะติดสติกเกอร์ก็ติดตอนที่เราตัดชิ้นส่วน part ออกมาแล้ว แล้วก็ติดสติกเกอร์ไปเลย เพราะว่าพอประกอบแล้วเนี่ยประกอบเข้ากับเป็นตัวหุ่นเนี่ยแล้วบางจุดเนี่ยพอเราติดสติกเกอร์มันจะอยู่ในจุดที่แคบเล็กน้อย มันอาจจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าใครที่อยากจะติดสติกเกอร์ก็ติดตอนที่ตัดชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ ชิ้นถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนแขนนะครับ อันนี้ก็จะมีทำสีเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นสีเขียว metallic นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีทองนะครับ คล้ายๆเป็นพวกจุดโช้คเนี่ยก็ทำเป็นสีทองไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยสีเขียวที่เดิมๆที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้ อ่า เนี่ยคือตรงเนี้ยจะเหมือนกันเลย อันนี้ผมก็เลย เออเออ ตรงนี้มันน่าทำสีเพิ่มเติมนะอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยทำไปครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ที่เป็นฟอยล์มันก็จะดูแบบ เอ่อ ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูแล้วก็โอเค ผมว่าลงตัวอยู่นะ ส่วนจุดขยับนะครับ ก็งอได้ประมาณนี้ อ่า เนี่ย งอได้ประมาณนี้ แค่นี้เองนะครับ เนี่ย แค่นี้นะครับ ส่วนตรงส่วน part มือตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ย เป็น part มือนะครับ part มือตรงนี้เนี่ยก็จะมีทำสีตรงชิ้นนี้นะครับ ตอนแรกเขาให้เป็นสีเหลืองแบบส้มๆมามั้ง อันนี้ผมทำเป็นสีทองไปเลยนะครับ แล้วก็สีเหลืองอันนี้ก็เหลืองปกตินะครับ ดูแล้วก็ตัดกันอยู่ระดับหนึ่งมั้ง <laughs> นะฮะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ปกติทั่วไปครับ แล้วก็ตัดเส้นบ้างนะครับ มือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็เอามาเสียบเข้ากันแบบนี้ได้เลยนี่ฮะ เป็นอย่างนี้เสียบเข้าไป นี่ฮะ โอเคน่าจะ ได้ไหม ประมาณนี้มั้งอ่าเนี่ยพอขยับแล้วมันก็จะได้แค่ประมาณนี้เองงอข้องอแขนนะครับตรงข้อศอกเนี่ยประมาณเก้าสิบองศาประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ ตรงนี้เนี่ยมันเสียบเข้าเสียบออกผมก็เลยไม่ได้ทำสีนะครับเออพูดแล้วตรงนิ้วมือนิดนึงนะครับนี่ฮะไอ้นิ้วมืออันนี้เนี่ย ตอนที่ดึงไอ้จุกออกมาเนี่ยมันมีอยู่อันนึงครับเป็นอันแรกแหละอันแรกเลยที่ผมดึงนะครับดึงแล้วไอ้จุกเดือยของมันเนี่ยหักคานิ้วมือครับเรามาดูคู่มือกันนิดนึงนะครับตรงช่องสี่ แปดนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาให้เราดึงเดือยชิ้นหนึ่งออกนะครับตรงนี้เนี่ยชิ้นที่ว่าเป็นบางๆนะครับคืออันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ใช้มือดึงออกไปเลยครับแล้วมันหักครับเออคือมันหักผมก็ดึงตรงๆนะดึงตรงๆเลยไม่ได้ดึงแบบงอเลี้ยวอะไรอย่างนี้เลยนะดึงตรงๆแล้วก็มันหักคาตรงนี้แล้วก็เอาไม่ออกครับ เซ็งเป็ดเลยคือก็ไม่รู้ว่า BANDAI เขาจะติดมาทำไมนะในเมื่อเราต้องดึงออกอะนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยโอเคหมดผมก็เลยพออันนี้มันดึงแล้วหักปุ๊บผมก็เลยใช้ครีมฮะใช้ครีมแล้วก็ค่อยๆแบบดึงออกมานะครับมันก็เลยปลอดภัยนะครับมีอันนี้อันเดียวครับที่ดึงแล้วหักนะฮะ ส่วนตรงนิ้วที่ขยับได้ตรงนี้เนี่ยก็ขยับได้องศาไม่มากนะก็พยายามอย่าไปถ้ามันไม่ได้แล้วก็อย่าไปฝืนเนี่ยมันได้ประมาณนี้เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูฮะว่าจุดเนื้อพลาสติกมันชนกันหรือยังนะถ้ามันชนกันแล้วมันก็จะขยับไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าไปฝืนมันนะครับชิ้นถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนกระโปรงหรือเอวของตัวหุ่นนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับเนี่ยคือรายละเอียดทำออกมาได้ สวยเลยอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะนะฮะใครที่ทำสีเก่งๆผมคิดว่าน่าจะเก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่าผมแน่นอนนะครับอันนี้ผมทำสีแค่ชิ้นส่วนที่ว่าเป็นโครงในนะครับเนี่ยทำเป็นสีทองนะครับดูแล้วก็เออให้มันดูเป็นเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ก็สีทองเช่นเดียวกันนะครับจะมีเพิ่มตรงนี้เป็นสีแดงนะครับเนี่ยคล้ายๆเป็นร่องช่องระบายผมก็เลยเออทำเป็นสีแดงให้มันดูแตกต่างจากสีทองดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีตัดเส้นนะครับตัดเส้นด้วยนะครับเนี่ยถ้าตัดเส้นด้วยก็โอเคเห็นเป็นเนี่ยชัดเจนเลยก็คือดูแล้วสวยงามดีนะฮะแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ นี่ฮะอ๋อแล้วก็มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ทำเป็นสีม่วงเมทัลลิกนะครับตรงที่ว่าคล้ายๆเป็นช่องอาวุธปืนของมันตรงนี้นะครับเนี่ยทำเป็นสีม่วงเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตรง part สีดำตรงนี้ตัดเส้นโดยใช้สีขาวตัดเส้นนะฮะมาดูใต้กระโปรงกันนะฮะอันนี้ก็ทำสีไว้หลายจุดเลยนะครับก็อย่างเช่นตรงช่องไอพ่นด้านหน้าคู่หน้านะครับอันนี้ทำเป็นสีม่วงเมทัลลิกเช่นเดียวกับตรงอาวุธปืนตรงนี้นะครับส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นคล้ายๆเป็นช่องไอพ่นย่อยตรงนี้ก็จะทำเป็นสีทองนะครับแล้วก็สีแดงอันนี้จะเป็นสีแดงแบบเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ต่อมาครับพวกไอพ่นเล็กๆตรงนี้ก็ใช้สีเขียวเมทัลลิกนะครับเนี่ยสีเขียวเมทัลลิกนะครับแล้วก็สีแดงเมทัลลิกนะครับแค่นี้เองนะแล้วก็จุดอื่นๆรู้สึกจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว <laughs> จุดอื่นไม่ได้ทำแล้วนะครับก็จะมีทำไอช่องไอพ่นตรงนี้เนี่ยที่ตรงเนี้ยเป็นสีทองนะครับนอกนั้นก็จะเดิมๆนะครับ ส่วนจุดขยับตรงนี้เนี่ยก็หลากหลายนะแนะนำว่าถ้าจะขยับตรงนี้เนี่ยดูคู่มือดีๆนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละ part อ่ะมันมันจะล็อกกันครับเนี่ยมันจะมีเดือยมีเดือยเล็กๆพวกนี้เนี่ยเขี้ยวเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับเอามาล็อกกับกระโปรงที่อยู่ติดๆกันนะครับเพราะนั้นต้องดูคู่มือดีๆนะส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดอ้าออกมาได้เลยเนี่ยเปิดอ้าแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เออผมดูแล้วแม่งเท่ดีนะส่วนกระโปรงด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีผมล็อกไว้อยู่นะครับก็ไม่กล้าเปิดออกมา <laughs> อันนี้คือของคนอื่นด้วยนะครับเป็นของคนอื่นครับเขาช่วยจ้างประกอบแบบง่ายๆนะครับเนี่ยผมก็ทำให้แบบง่ายๆที่สุดแล้วนะครับผมก็เลยไม่กล้าขยับอะไรมากนะก็ขออภัยก็แล้วกันนะครับอยากจะแนะนำว่าถ้าจะขยับชุดใต้กระโปรงเนี่ยนะครับให้ดูคู่มือดีๆนะฮะเพราะว่า ตอนที่ผมประกอบผมก็ลองขยับนิดนึงละมันมันค่อนข้างที่จะแน่นด้วยนะฮะผมก็ไม่กล้าขยับมากนะครับเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยดึงออกมาได้ตรงท่อเนี้ยดึงออกมาได้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเบอร์หนึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกก็คือชิ้นนี้นี่ฮะมันเอาไว้ล็อกตรงนี้นะครับล็อกได้ครับพอเราปลดล็อกปุ๊บเราก็จะขยับหมายเลขสองนะครับก็คือขยับประมาณช่วงบั้นท้ายออกมันไปขยับเอ่อขยับไปด้านหลังอ่ะนะครับเพราะนั้นแนะนำว่าดูดีๆแล้วก็ค่อยขยับตอนที่ผมประกอบเสร็จแรกๆเนี่ยผมก็ลองขยับแล้วแหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นมากผมก็ไม่กล้าขยับ มากมายนะกลัวหัก <laughs> นะครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วน part สามชิ้นนี้นะครับซึ่งเอาไว้ใต้กระโปรงเพื่อยึดกับตัวหุ่นนะครับก็คือเราจะต้องเอาชิ้นส่วนตรงนี้มันจะมีสามชิ้นนะครับ A B C นะครับเอาออกมานะครับออกมาแล้วก็เอาสามชิ้นนี้เนี่ยเอามาประกบกันครับแล้วก็เอามาเสียบแทนตรงนี้มันก็คล้ายๆเป็นที่เอาไว้ให้หุ่นยืนได้นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ Action Base แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฐาน Action Base นะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับนี่ฮะ ตรงนี้เนี่ยตรงแกนยึดอะเราสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเขาจะให้ตัวเลือกให้มาทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนี่ฮะสามชิ้นนะครับระดับความสูงก็แล้วแต่เราเลยนะครับเวลาวางก็ นี่ฮะ ปรับขึ้นไป อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ นะครับแล้วก็มันจะมีตรงตัวล็อกด้วยนะครับอย่างเช่นอ่ะเอานี้ออกก่อน ตัวล็อกอยู่ไหนวะอ่ะด้านข้างนี้ครับ ผมว่าผมถอดตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่านี่ฮะตรงนี้นะครับก็ กดขึ้นก็จะสามารถปรับข้างบนโยกซ้ายโยกขวาได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ล็อก ล็อกก็กดลงออกมานะครับแล้วก็ข้างล่างด้วยเนี่ยข้างล่างก็มีเช่นเดียวกันครับก็ปลดล็อกก่อนแล้วก็ล็อก มันก็จะขยับไม่ได้ละส่วนชิ้นส่วนที่จะเอาไปติดกับ Action Base นะครับก็คือชิ้นนี้นะครับเนี่ยเราก็เอามาติด แบบนี้ก่อนพอติดแบบนี้ปุ๊บนะครับก็เอาตัวใต้กระโปรงตัวหุ่นตรงนี้เนี่ยฮะตรงชิ้นนี้นะครับเขียวใหญ่ๆนี้นะฮะแล้วก็เอามาติดประกอบ นะฮะเนี่ยมันก็อันนี้ต้องเสียบแน่นๆนะครับมันถึงจะล็อกนะอันนี้ผมแค่ประคองประคองไปก่อนนะครับเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งที่สามารถใส่ Action Base ได้นะครับก็ถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนถอดชิ้นนี้ออกมาให้เหลือแบบนี้นะครับก็คือตรง บนกระโปรงนะครับก็คือชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับแกะออกมาก่อน เนี่ย แกะเข้าแกะออกนะครับแล้วก็เอาเนี่ยเอาเดือยใหญ่ๆเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เสียบจากข้างบนของกระโปรงนะครับเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่เนี่ยอันนี้ผมลองเขย่าแบบเขย่าแบบธรรมดานะไม่ได้เขย่าแรงนะก็สามารถเอาอยู่นะครับโอเคก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ครับแล้วก็ยังเหลือเสายึดอีกสองอันอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เอาไว้ยึดกับ แขนนะครับที่เอาแขนปล่อยออกมานะครับก็จะมีชิ้นส่วน part นี้ครับนี่ฮะชิ้นนี้นะครับเอามา ติดแบบนี้นี่ฮะแล้วก็เอาแขนของตัวหุ่นนะครับอ่านี้ดึงออกก่อนนะครับดึงออกก่อนโอเคแล้วก็ที่แขนอันนี้เนี่ยมันสามารถสไลด์เปิดปิดได้อ่าอันนี้เปิดปิดได้ครับพอเราสไลด์ออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องนะครับช่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาแขนเนี่ยมาใส่ที่ตัวยึดได้ครับอันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆปล่อย fin funnel นะครับแต่สมัยนั้นยังไม่มีนะฮะเนี่ยก็แข็งแรงอยู่ครับเนี่ยไม่หลุดนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ตัดมาตอนนี้นะครับก็ประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านนะครับผมว่าเออสวยแหละนะครับสวยงามเลยอ่ะนะครับถ้ามี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ยืนคู่ด้วยผมว่าแม่งจ้าบไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ เอ่อส่วนหัวกันนะครับเนี่ยเวลาเราจะหมุนนะครับเนี่ยเบ้าตาก็จะขยับตามเห็นไหมเนี่ยเบ้าตาขยับตามนะฮะอ่าเนี่ย เห็นไหมแต่เวลาหมุนก็ระวังนะฮะเนี่ยเขามันบางบางมากครับตรงเนี้ยนะครับมันแหลมแล้วก็บางเพราะฉะนั้นเวลาหมุนก็จับสองมือก็แล้วกันเนอะจับสองนิ้วเอ้ยจับ <laughs> จับสองนิ้วอ่ะเออถูกแล้วนะครับเนี่ยเออค่อยๆปรับหมุนอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเขามันบางนะก็ระวังกันนะครับส่วนถ้าจากอยากจะให้ ลูกตามันขึ้นไปเนี่ยต้องถอดถอดหมวกออกมาก่อนอย่างที่บอกไว้นะครับส่วนการจัดท่า action นะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ทุกท่านได้รับชมก็แล้วกันนะครับตัวนี้ผมก็อย่างที่บอกไว้ฮะไม่ใช่ของผมนะผมก็เลยไม่กล้าขยับอะไรมากมายครับก็เอาเป็นว่าขอรีวิวเท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านดูแล้วเป็นยังไงก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะใครที่ชอบงานคลาสสิกหรือว่าซีรีส์กันดั้มภาคแรกเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยก็น่าจะมีเก็บไว้นะครับเอามายืนกับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ผมว่าสวยงามเลยแหละตัวเนี้ยนะครับส่วนตัวผมนะครับก็ชอบตัวนี้เช่นเดียวกันฮะแต่ก็ยังไม่ได้หาซื้อมาเมื่อก่อนก็เคยเล็งพวกสเกล MG ไว้นะครับแต่ก็ความอยากมันหายไปจนลืมไปหมดแล้วแล้วก็พอออกมาเป็น RG นะครับตอนแรกก็เล็งไว้แหละแต่พอมันออกไอตัวที่ว่ามีชุด Beam Effect Effect ด้วยเนี่ยตอนแรกก็เล็งแหละเล็งไปครับเล็งไปแต่ว่าพอไปดูราคาแล้วโอ้โห ไม่กล้าสู้เลยฮะคือราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แหละเนื้อตัวนั้นอ่ะแล้วปัจจุบันก็น่าจะหายากระดับหนึ่งแล้วนะครับจนความอยากได้หายไปหมดแล้วครับนะพอมาประกอบให้พี่เขาปุ๊บเออเฮ้ยมันก็สวยดีฮะสงสัยถ้า ถ้ามีโปรช่วงลดราคาดีๆก็ค่อยหาซื้อทีหลังก็แล้วกันนะส่วนตัวตอนนี้เนี่ยก็จะมีพวกงานงานดอง <laughs> งานดองเยอะอยู่หลายตัวครับก็เดี๋ยวค่อยๆหาเวลาเอามาทำคลิปทำรีวิวให้กับทุกท่านดูก็แล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะกลับมาดูคลิปใหม่ๆกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย